แข่งแบบเมื่อกี้นี่กับผักชี เอาผักขึ้นหน่อยแท้ ผักชีกับผัก แมงลักผักอีตูนะคะ เพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แสบป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวรอ เพิ่งจะใส่บักเขือบักแข้งโอ้ใส่บักถือบักแข้ง มันใส่บัก คลิปนี้แค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วค่ะเก็บผักขี้เหล็กอยู่ข้างทางพี่น้อง ผักขี้เหล็ก มักกินพี่น้องมักลากเลย เดี๋ยวรอ เพิ่งจะใส่บักเขือบักแข้งโอ้ใส่บักถือบักแข้ง มันใส่บักดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แซ่บนี่พี่น้อง นี่แกมักแบบนี้ขมจักลำพอดีพอดีพี่น้อง บ่จืดหลายคันจืดหลายก็ บ่แซ่บเลยพี่น้อง นี่แกมักอันที่มีขมน้ำจักน้อย ขมอำลำน้ำจักน้อย วันนี้ก็แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักก่อนนะคะเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แสบป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากเลยดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แสบนี่พี่น้อง นี่แกมักแบบนี้ขมจักหน่อย ใส่บักแข้งน้ำ ที่จริงกับบ่ขมเท่าใดได้พี่น้องแต่ว่าอยากใส่ อยากใส่บักแข้งด้วย คือมะเขือพวง อืมอร่อยมากเลยขมอำ อืมอร่อยมากเลยขมอำดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แซ่บนี่พี่น้อง นี่แกมักแบบนี้ขมจัก อืมอร่อยมากเลยขมอำเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แสบป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากเลยดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แซ่บนี่พี่น้อง นี่แกมักแบบนี้ขมจัก อืมอร่อยมากเลยขมอำแข่งแบบเมื่อกี้นี่กับผักชี เอาผักขึ้นหน่อยแท้ ผักชีกับผัก แมงลักผักอีตูนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ชิมมันก่อนพี่น้องยังขมอีกบ่ อ้าวเอาคลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้ามากินแกงผักขี้เหล็กนำกันพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กนะคะแกงเองเก็บมาเองมาทำเองหมดเลย ไม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> แซ่บคักแซ่บคักแซ่บคักแซ่บแน่ ดูพี่น้อง หนังหมูล้วนๆเลยค่ะ แกงผักขี้เหล็ก มักกินคักพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กเลยที่แกมักซิมเบิ่งเมื่อกี้เป็นขมอ้ำล่ำอยู่แต่ว่าการพูด จะปักแข้งน้ำ ที่กินกับบ่ขมเท่าใดได้พี่น้องแต่ว่าอยากใส่ อยากใส่ปักแข้งด้วย คือมะเขือพวง วันนี้ก็แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักก่อนนะคะ คลิปนี้แค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า แกงผักขี้เหล็ก มักกินคักพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กเลยที่แกมักซิมเบิ่งเมื่อกี้เป็นขมอ้ำล่ำอยู่แต่ว่าการผู้ใดมักหลายแกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูจ้าเดี๋ยวนี้ใส่หนังหมูได้พี่น้อง เดี๋ยวต้องหันใส่ขาคอ ครั้ง แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วค่ะเก็บผักขี้เหล็กอยู่ข้างทางพี่น้อง ผักขี้เหล็ก มักกินพี่น้องมักหลาย คลิปนี้แค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า อืมอร่อยมากเลยขมอร่อย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ชิมมันก่อนพี่น้องยังขมอีกบ่ แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วค่ะเก็บผักขี้เหล็กอยู่ข้างทางพี่น้อง ผักขี้เหล็ก มักกินพี่น้องมักหลายเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากเลยเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากเลยเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากเลย อืมอร่อยมากเลยขมอำ คลิปนี้แค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า อืมอร่อยมากเลยขมอำแข็งแบบเมื่อกี้นี่กับผักชี เอาผักขึ้นหน่อยแท้ ผักชีกับผัก แมงลักผักอีตูนะคะ มากเลย เดี๋ยวรอ เพิ่งจะใส่บักเขือบักแข้งโอ้ใส่บักคือบักแข้ง มันใส่บักมากหลายแกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูจ้าเดี๋ยวนี้ใส่หนังหมูได้พี่น้อง เดี๋ยวมันหันใส่ขาคอ ครั้งดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แซ่บนี่พี่น้อง ให้แกมักแบบนี้ขมจักหน่อยมักหลายแกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูจ้าเดี๋ยวนี้ใส่หนังหมูได้พี่น้อง เดี๋ยวมันหันใส่ขาคอ ครั้งน้อยพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคักแซ่บคักแซ่บคักแซ่บแน่ดูพี่น้อง หนังหมูล้วนๆเลยค่ะ ใส่บักแข้งน้ำ ที่จริงกับบ่ขมเท่าใดได้พี่น้องแต่ว่าอยากใส่ อยากใส่บักแข้งด้วย คือมะเขือพวง ดีละขมพอดีละ อย่าให้จืดไหลบ่แซ่บนี่พี่น้อง ให้แกมักแบบนี้ขมจักหน่อย แกงผักขี้เหล็ก มักกินคักพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กเลยให้แกมักซิมเบิ่งเมื่อกี้เป็นขมอ้ำล่ำอยู่แต่ว่าการโอ้ย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องยังขมอีกบ่ ลำพอดีพอดีพี่น้อง บ่จืดหลายคันจืดหลายก็ บ่แซ่บเลยพี่น้อง นี่แกมักอันที่มีขมน้ำจักน้อยขมอำลำน้ำจักน้อยเพิ่มไฟจักหน่อยก่อนถึงเดือด เมื่อกี้อ่อนไฟลง เป็นแต่แซ่บป่ะพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กแล้วอร่อยมากแล้วแข่งแบบเมื่อกี้นี่กับผักชี เอาผักขึ้นหน่อยแท้ ผักชีกับผัก แมงลักผักอีตูนะคะ วันนี้ก็แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักก่อนนะคะ วันนี้ก็แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ ก็สุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักก่อนนะคะแข่งแบบเมื่อกี้นี่กับผักชี เอาผักขึ้นหน่อยแท้ ผักชีกับผัก แมงลักผักอีตูนะคะ แกงผักขี้เหล็ก มักกินคักพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กเลยให้แกมักซิมเบิ่งเมื่อกี้เป็นขมอ้ำล่ำอยู่แต่ว่าการพอดี ใส่ผักแข้งน้ำ ที่จริงกับบ่ขมเท่าใดได้พี่น้องแต่ว่าอยากใส่ อยากใส่ผักแข้งด้วย คือมะเขือพวง มากเลย พี่น้อง เดี๋ยวรอ เพิ่งจะใส่บักเขือบักแข้งโอ้ใส่บักถือบักแข้ง ใส่บัก แกงผักขี้เหล็กอีกแล้วค่ะเก็บผักขี้เหล็กอยู่ข้างทางพี่น้อง ผักขี้เหล็ก มักกินพี่น้องมักหลายใส่หนังหมู ใส่หนังหมูแทน กินหนังหมูคักๆเลยพี่น้อง <laughs> ใส่หนังหมูได้หลายเลย อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ชิมมันก่อนพี่น้องยังขมอีกบ่ อืมอร่อยมากเลยขมอำ ใส่ปักแข้งน้ำ ที่จริงกับบ่ขมเท่าใดได้พี่น้องแต่ว่าอยากใส่ อยากใส่ปักแข้งด้วย คือมะเขือพวง หลายมักหลายแกงผักขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กใส่หนังหมูจ้าเดี๋ยวนี้ใส่หนังหมูได้พี่น้อง เดี๋ยวว่างหันใส่ขาคอ ครั้ง แกงผักขี้เหล็ก มักกินคักพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็กเลยนี่แกมัก ซิมเบิ่งเมื่อกี้เป็นขมอ้ำล่ำอยู่แต่ว่าการไม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่